สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกม Smile Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำเว็บต่างๆนะคะ เว็บโหลดของเสริมของ The Sims 4 นี่เองเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมสำหรับคนบางคนที่ต้องการโหลดของเสริมอะไรประมาณนี้นะคะพลอยจะแนะนำ3เว็บนี้ให้ดูกันก่อนพลอยจะมาเริ่มจากไทย The Sims 4 ก่อนนะคะ ไทย The Sims 4 เนี่ยจะเป็นยังไม่มีการดาวน์โหลดอะไรต่างๆหมายความว่าจะไม่มีเหมือนเว็บไทย The Sims 3 นะคะ ก็คือมันจะมีถ้าเรากดเว็บไทย The Sims 3 เนี่ย มันจะเป็นมีให้กดดาวน์โหลดใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นแค่เว็บบอร์ดเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะมีดาวน์โหลดเช่นเดียวกัน อย่างนี้นะคะ mod ไทย The Sims 4 อัปเดตเมื่อวันที่ 25 9 2015 นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น mod ไทยนะคะ ก็คือ เห็นนะ อันนี้เขาจะมีภาคเสริมมา แบบนี้แบบนี้ โหลดไป 95% แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครจะดาวน์โหลดก็มาสามารถดาวน์โหลดที่ตามเว็บบอร์ดได้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างเหมือนกัน ก็อย่างเช่นS Club ปล่อยของเสริม The Sims 4 ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของเสริมกัน นี่อย่างนี้สำหรับลิปสติก ผิวหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นตา สวยนะ สวย ของเสริมเยอะนะคะ ก็อันนี้จะเป็นพวกเว็บบอร์ดกระทู้คำถาม ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าอะไรต่างๆ ก็เข้ามาดูเว็บนี้ได้เลยนะคะ เป็นเว็บไทย The Sims 4 นี่เอง เดี๋ยวพลอยจะติดลิงก์ทุกอย่างนะคะ ทุกเว็บเนี่ยไว้ใต้คลิปนี่เอง ต่อไปเรามา Sims 4 ดาวน์โหลด เว็บนี้พลอยขอแนะนำแบบสุดๆเลยนะคะ เป็นเว็บที่พลอยใช้โหลด จะบอกว่ามากที่สุด ย้ำนะคะว่ามากที่สุด เพราะว่าอันนี้มันมีทุกอย่างเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ background door roof clothes house lodge อะไรก็เยอะอะค่ะ hairstyle อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็นบ้านสวยนะคะ สวยมากเลย ไว้เดี๋ยวพลอยจะมาสอนโหลดบ้านใน The Sims 4 กันนะคะ เดี๋ยวขอทำคลิปนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค เว็บนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลายอย่างอะค่ะ เป็น accessory ก็มี น่ารักน่ารักนะคะ มีต่างหู มีแว่น มีหลายๆอย่างนะคะ ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ เว็บนี้ โอเค น่ารักมากเลยค่ะ เป็นบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ มี background นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นหลังของตัวโหลด เดี๋ยวก็จะสอนโหลดอีกเหมือนกันนะคะ นี่ค่อนข้างที่จะสวย เยอะนะคะ มันมีเยอะมาก แล้วแต่ว่าเราจะเลือกของเสริมเสื้อผ้ามีทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็ขอนำเสนออีกหนึ่งตัวเหมือนกัน เป็นมีทุกอย่างเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าถามแล้วชอบอันนี้มากกว่านะ เป็น Object ทุกอย่างมีหมดอะค่ะ Object ส่วนใหญ่เว็บนี้จะมีแต่ของเด็กๆนะ เยอะนะคะ เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เนี่ย เห็นนะ มีหมี มีเยอะอะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้สำหรับเป็นของนานานะคะ มันเขียนเอาไว้อะ เดี๋ยวให้ดูนะ มันเป็นไฟล์อย่างหนึ่งค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์นี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เราสักครู่ค่อนข้างโอเคนะคะ ของเสริมเยอะดี แล้วก็ของเสริมที่พลอยใช้ก็ได้มาจาก2เว็บนี้ค่ะ นี่กับอันนี้เยอะมากโอ้โห กว่าจะขึ้นแต่ละอันนะคะ มันค้างด้วยแหละเนี่ย เห็นนะ ค้าง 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 ปิดอันนี้ออกไปอันนึงก็ได้ จะได้ไม่ช้ามาก ถ้าเปิดมากเกินไปอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะช้า เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดไปแล้วกันนะคะ ก็มาดูเว็บนี้ดีกว่า สำหรับเว็บนี้นะคะ ก็มีสมาชิกชมรมอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกชมรมในนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากมีกิจกรรมและใครอยากมาดูละครก็มาดูในนี้ได้นะคะ ก็เป็น The Sims ที่ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ถ้าพูดถึง The Sims แล้วเนี่ย น้องๆคงจะรู้จักนักแคสเกมที่เล่นแต่ The Sims นะคะ ยอมรับว่าเล่น The Sims เก่งมากเลย ก็คือพี่ลินเดเลนี่เอง ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ พี่ลินเขาก็สอนเกี่ยวกับลงของเสริม The Sims 3 นะคะ พลอยไม่ได้สอนนะ เพราะว่าช่วงนี้พลอยจะเล่นแต่ The Sims 4 นะคะ แล้วก็แคสเกม The Sims 4 ด้วย นะ โอ้โห ไม่ขึ้นเลยค่ะก็มาเดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนดีกว่า อันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากมอดภาษาไทยนะคะ สามารถมาดูในนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพลอยก็ใช้มอดภาษาไทยอยู่นะคะ ก็มันสำหรับ The Sims โดยเฉพาะนะคะ อันนี้เลยอะ เนี่ยแจกของญี่ปุ่น สุดชิลเอาใจคนรัก คนรักอะไรอะ <laughs> นี่น่ารักมาก พวกเว็บเนี้ยน่าจะค่อนข้างน่ารักอยู่นะ ที่ดีเห็นนะ สไตล์เขาโอเคอ่ะ เขาค่อนข้าง work นะคะ ดูดีอ่ะ เห็นนะ ป๊อกกงป๊อกกี้เขาก็มีนะ แบบเจ๋งอ่ะ เขาโอเค เขาทำของเสริมออกมาได้ดีมาก อย่างมีคูเห็นนะ มีคูด้วย มี แบบ โห แบบอนิเมะอ่ะ ชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบอนิเมะอย่างหนึ่ง มันมุ้งมิ้งมาก ตอนนี้ย้ำ เนี่ย อลิสในดินแดนมหัศจรรย์ยังมีเลย น่ารักนะ เป็นโหมดตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็ถือตุ๊กตา โอ้ย น่ารัก น่ารัก ขอบันทึกหน้านี้ไว้ได้ไหม เวลาจะบันทึกหน้านะคะ ให้กดน้องๆกด save as โอเค กด save as นะคะ รอสักครู่ มันก็ขึ้นมาเองอะ โอ้ รู้สึกช้ามากเลยนะคะ วันนี้ ไม่รู้เครื่องเป็นไรค่ะ เมื่อกี้ยังโอเคอยู่เลยนะ work อยู่นะ เห็นไหมมีตู้ ATM ด้วย สวยนะคะ ใครอยากจะมาตกแต่งพื้นเมืองก็มาดูของโหมด colorful ITM ATM ไม่ใช่ ITM นะคะ ก็สามารถมาดูพวกนี้ได้นะคะ เว็บของเสริมมีเยอะนะคะ น้องๆอาจจะวูดู เว็บวูดูอะไรเงี้ย มันเยอะมากอะ ยอมรับนะคะว่าเยอะมากๆเลยอะ โอ้โห เครื่องค้างสุดๆ กดไปที่ เดสก์ท็อป ที่เรารู้ค่ะ กดเซฟเลย ไป กดเซฟ กดเซฟ แค่นี้เรียบร้อย แค่นี้เราก็เข้ามาโหลดทีหลังได้แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องโหลดเลย ถ้าเรายังไม่อยากโหลดเราก็ทำอย่างนี้แหละ ไม่เม้น ไม่อะไรสักอย่าง เดี๋ยวตามไปบุกห้อง <laughs> เขาค่อนข้างที่หามาได้น่ารักมากเลยนะคะ สนใจบ็อกกี้มากีมาก มันเป็นขนมที่น่า ขนมญี่ปุ่นอะ ขนมช็อกโกแลตเห็นประหลาดเนี่ยนะ ค่อนข้างที่น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นนะ เขาจะมีเยอะมากอ่ะ เขาจะโพสต์ตลอดนะคะ สำหรับคนที่เขาไปหามอดเสริมมาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะหาอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะ ยอมรับเลยอะว่าเขาหา อยู่ตลอดเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมวันนี้หน้าเป็นไรอะ ทำไมมันค้างขนาดนี้คะ คะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอมารีวิวแค่ตรงนี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลอยไม่อยู่ พลอยจะไปต่างจังหวัดนะ ก็หยุดยาวกันเหมือนกันนั่นแหละ ก็ รอกันหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ 9 นาทีละเดี๋ยว พลอยจะลงวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะ ว่าวันนี้พลอยลงมาแล้วคลิปหนึ่งนะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วย วันนี้คลิปสอนโหลด Origin นะคะ ก็3เว็บนี้เดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ มันโอเค work ทั้ง 3 อันนี้เลยอะ่ะ มันโอเคมากอะ่ะ แต่ที่ชอบที่สุดคือ The Sims 4 ดาวน์โหลดนะคะ มีทุกอย่างจริงๆอะ่ะ ถือว่าครบครันมากนะคะสำหรับคนที่ อยากหาของเสริมน่ารักน่ารักไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไหนนะคะ เข้าเว็บ 3 เว็บนี้นะคะ ได้เต็มๆค่ะ ใครอยากได้มงได้ mod ก็มาเว็บนี้เลย ได้เต็มๆแน่นอนรับประกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย